สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ มาดูอู่อำนวยการช่างกันหน่อยครับ
ใช่ครับ ลองไปสอบถามดูได้
เขา มาโชว์2คันครับพี่น้องอยู่ที่งานจังหวัดพิจิตรครับ อำเภอโพทะเลครับ
สายพาน ที่อยู่คู่กับรถเกี่ยวข้าวไทยมาหลายปี
โอ้ สวยจัด
เป็นที่รู้จักเป็นที่
2 คันครับ
กันดีในเรื่องสายพานที่อยู่กับรถเกี่ยว มิซูบ้านี่ก็เป็น อีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับคนที่เคยใช้จะรู้กันดีว่ามิซูบ้าคืออะไรมิซูบ้าสายพานมิซูบ้าเนี่ย เบอร์ยาวๆเนี่ย120 120เป็นแบบ ก็มีเรียบก็มียาว ก็มียาวสายพานแพก็มี
เล็กๆน้อยๆครับ เขาใส่สีเข้าไป สวยงามครับ จะเป็นสี เขามีปั๊มตัวเล็กอยู่ตรงนี้ด้วย
ที่บ้านนะ ก็ท่านที่สนใจสั่ง ออนไลน์ได้นะเพราะว่ามีระบบ ส่งเก็บเงินปลายทาง
สายพาน2เส้น
ราคาเล้าใจนะลองเข้าไปสอบถาม ใน เฟซบุ๊กแฟนเพจเฟซบุ๊กได้หรือจะถามที่บูธที่งานนี้ก็ได้นะมีหลายช่องทางว่าสายพานมีอะไรบ้าง
ใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่ให้ไปนะครับ งานพับขึ้นรูปตัดเลเซอร์แล้วก็พับ โครงสร้างเป็นสแตนเลสครับ ดูท่อครับ โอ้โห สวยงามครับ มาแรง ดูช่วงล่างกันหน่อย ไปเดิน 12สวยงามมาก
นะฮะ เป็นภายใต้ชื่อไฮเปอร์ทูนะฮะ เป็นเครื่องตัดพลาสมาก็จะเป็น 30 Air Power Max 30 Air Power Max 30 XT Power Max 45 XT Power Max 125 เนี่ยครับขึ้นอยู่กับศักยภาพการตัดนะฮะของแรงกระเพือมีหลายรุ่นใช่นะฮะแล้วก็จะมี หลากหลายนะเครื่องตัด
ถังอุ้มของเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับเนี่ย
เป็น
ให้ชมคันนี้
Portable CNC นะฮะ เป็น CNC พลาสมานะฮะ
สวยงามครับ
มีนะฮะแล้วก็เป็น King Laser Fiber Laser ฟ้านะครับโอ้โหหลากหลายนะครับที่ท็อปแก๊สตอนนี้ก็ยังมีนะฮะเขาบอกว่าตัดเต็มที่ฟรีค่าเครื่องนะฮะฟรีค่าไหลค่าบค่าส้มบำรุงค่าบริการตลอดอายุการใช้งานฮะ นะสำหรับท็อปแก๊สนะบอกมาว่า รับซ่อม ใช่เครื่องซ่อมพลาสมา ทุกที่ทุกยี่ห้อทุกราคา
คอสามารถถอดได้
นะฮะได้หมดเลยท่านประธานสมยศบอกว่าโอ้เจ้านี้เก่งผมให้เอา
จับน็อต
COT ไปซ่อม COT พังแล้ว
พับขึ้นรูปครับมาประกบกัน
เขาสามารถทุบ COT ไปกิน เรื่องท่านประธานสมยศแจ้งมาอย่างนั้น นะฮะสำหรับท็อปแก๊สก็ลองไปดูลองไปสอบถามดูนะฮะ แล้วก็ถัดมา
ก็ ถือว่าสวยงามครับ
โอ้นี่ น้ำมันเทวดา ผมไม่รู้ว่าแกมีสโลแกนอะไรแต่ผมเรียกแกว่าน้ำมันเทวดา พอปีที่แล้วแกก็มาแกอยู่แบบไม่มีเต็นท์แกก็บอกมาขออยู่ปีนี้แกก็มาอีกนะแกก็จะมี ของขายของแก หลากหลายประมาณตั้งแต่3 วันก่อนแล้วใช่แกมีหลากหลายมากเพราะว่าผมก็ ดูแล้วว่าแกมีความตั้งใจเชื่อเหลือเกินว่าลูกค้าแกแน่นอนทีนี้เดี๋ยวไว้ถึงเวลาก่อน ก็ขอให้ขายดีขายดี
คันนี้ก็ตัวเดิน 12 ครับ มอเตอร์แล้วแต่ลูกค้าเลยครับ อยากได้สเปคไหนครับ อย่างคันนี้ก็เป็นโค 90 ครับ เครื่องยนต์ก็เป็น
จากน้ำมันเทวดาที่ผมพยายาม
JO8C ครับ
นะฮะเดี๋ยวดูสีขาวนี่
ก็ประมาณนี้ครับ
มีอะไรมาบ้าง ผมยังไม่เห็นนะครับเพราะว่าท่านยังไม่เห็น เอาเดี๋ยวค่อยว่าต่อไปขออนุญาตไม่เก็บรายละเอียดอีกทีนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่ท่าน ฝากชื่อไว้ว่า MC เนี่ยมีอะไรมาบ้าง แต่ถัดมาครับบูธสุดท้าย ใกล้ตัวกรรมการเหลือเกิน ใกล้ตัวกรรมการเหลือเกิน
ถือว่าออกแบบได้สวยงามครับ
ฝากประชาสัมพันธ์นะฮะวันนี้
2024 ครับ
ขอบคุณนะฮะบริษัท AA นะฮะ ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนรู้สึกเป็นเทพทิพย์ใช่ไหมฮะ
พัดลม
ไม่ใช่ฮะ ไปทพ
เอาไว้เป่าฝุ่นครับ
คุณทิพย์ว่าแจกไปทพ
นี่ตัวนี้ก็ผมว่าน่าจะดีนะ เวลาข้าวมันกระเด็นขึ้นมา
สำหรับท่านที่สนใจนะฮะ
เนี่ย
จะทำประกันไว้ให้ผัวให้เมีย
ก็ชนตัวนี้ ส่วนตัวไหนมันข้ามก็ข้ามไปนิดหน่อยครับธรรมดา
สอบถาม เพราะว่าการมีประกันชีวิตเนี่ยเป็นหลักประกันที่มั่นคงให้กับครอบครัว
สีเขาสวยมั้ง
เพราะว่า
ตอนกลางคืนโดนไฟน่าจะสวยครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเพราะฉะนั้นการมีประกันชีวิตติดไว้ไม่เสียหายนะฮะ เพราะว่าเป็นการวางแผนชีวิตที่มั่นคง
ก็เอามาฝาก ท่านผู้ชมครับสำหรับคนที่ชอบ
เพราะฉะนั้นการวางแผนชีวิตที่มั่นคง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ
เราก็ต้องไปวางแผนชีวิตกับบริษัทที่มั่นคงอย่าง AIA ปรบมือครับปรบมือปรบมือหน่อยขอบคุณนะขอบคุณพี่